ปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ถึงแล้วนะคะ
ครับสวัสดีชาวอุบลทุกคนนะครับ ผมรอนภัทรพลโกอุ่นนะครับ รอน F5 ครับ
โอ้โหเป็นยังไงคะหล่อไหมคะ โอ้โห
เสียงไม่ดังเลยอ่ะหรอเปล่า
ตื่นเต้นมากอยู่ข้างบนแล้วตัวเต้นตื่นเต้นมากเลย นะคะวันนี้นะบอกว่าพี่รอนมาถึงอุบลแล้วโอ้โห
ครับ
จองหน้าเวทีเลยค่ะ
ทำหน้าเวทีครับผมได้เลยครับนะฮะ
ตรงนี้ยังมีนะคะเดินมาได้
ครับ
นะคะบอกเลยวันนี้พี่รอนโอ้โห
น้องก็ทำจริงนะครับทำเลยเนี่ยนะ
เอาจริง หนูเขาเอาจริงค่ะ
บัตรราคาฟรีเท่ากันนะครับผมนะฮะ
ยอดมาก ฟรีเท่ากันนะคะข้างใน
น้องคนนี้พิเศษกว่านั่งข้างหน้าสุดเลยนะ
เยี่ยมมากๆนะคะให้ของรางวัลนิดนึง
ครับ
ที่วันนี้พี่รอนมาถึงนี่แล้วนะคะต้องบอกเลยว่า
ครับ
มีผลงานอะไรบ้างตอนนี้นะคะบอกแฟนคลับให้ชื่นใจนิดนึง
ครับผมนะก็สำหรับผลงานที่เพิ่งจบลงไปนะครับมีละครเรื่องสาวพระเพลงครับแล้วก็ดาวแก้วเดือนทางช่อง 3 ครับ
ไหนใครเคยดูดาวเกี้ยวเดินบ้าง
ใครดูบ้างครับดาวแก้วเดือน
โอ้โห
นะฮะขอบคุณมากครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับมีพิธีกรรายการครับนักคิดตะลุยอาเซียนครับทุกๆวันพฤหัส
ค่ะ
6 โมงเย็นทางช่อง
โอ้โหช่อง 9นะคะ
9 ครับแล้วก็ ครับตอนนี้กำลังถ่ายทำละครเรื่องบางอาจารย์อยู่ครับช่อง 3ครับติดตามดู
โอ้โหบางระจันนะติดตามดูเลยออกอากาศเมื่อไหร่เอ่ย
ครับ
on air เมื่อไหร่คะ
น่าจะปีหน้าครับตอนนี้กำลังเริ่มถ่ายทำกันอยู่
ปีหน้า โอเคนะปีหน้านะเตรียมตัวนะรอดูพี่รอนเลยนะคะในละครเรื่องบางระจันนั่นเองนะคะโอ้โหวันนี้พี่รอนมาถึงนี่แล้วนี่ต้องบอกว่านะคะมาเนี่ยได้กลิ่นความหอมมาแต่ไกลเลยฉีดน้ำหอมมาหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ถูกต้อง ผมไม่ได้ฉีดน้ำหอมครับปกติเป็นคนไม่ใช้น้ำหอม
เอาจริงอ่ะแล้วจะใช้อะไรทำไมถึงหอมขนาดเนี้ย
ใช่ครับ นะฮะบอกอยู่แล้วครับด้านนี้ครับผมนะฮะ
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ Fresh and Soft ครับ
จริง
by Essence นะฮะ กลิ่นหอมมากนะฮะมีทั้งหมด4กลิ่นด้วยกันนะ
นะคะ อ๋อแล้ว
ถ้าเกิดไม่เชื่อว่าหอมเนี่ยต้องเอาไปใช้เอง
ใช่ถูกต้องเลย
นะฮะ หอมจริงๆใช้หรือเปล่า
มีไว้ใช้กันบ้างหรือยังคะ Fresh and Soft มีแล้วเลย
ใช้หรือเปล่า มีแล้วนะ อย่าพูดเอาใจพี่นะต้องมีจริงๆนะ
มีจริงๆคุณแม่บอกว่าคุณแม่มาจากกรุงเทพมาหาพี่รอนเลยวันนี้นะคะแล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์
ครับ
Fresh and Soft ที่นี่ด้วย
น่ารักมากครับผมนะ
ลงทะเบียนถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนี่
น่ารักมากน่ารักมากครับ
นะคะแล้วก็บอกว่า Fresh and Soft ของเรามี4กลิ่นเนี่ยอยากรู้ว่าพี่รอนชอบกลิ่นไหนคะ
ครับผมนะชอบผลิตภัณฑ์นะครับ Fresh and Soft ชอบสีม่วงครับผม
สีม่วง
ใช่ครับชอบ
นั่นแน่แสดงว่าพี่รอนจะต้องเป็นคนโรแมนติกแน่นอนเลย
ทำไมครับ อ๋อเพราะว่าแต่ละสีเนี่ยจะมีความหมายเฉพาะตัวของมันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าแต่ละสีของเราจะบ่งบอกความหมายเอกลักษณ์เฉพาะตัวบ่งบอกตัวคุณ
สีม่วงเนี่ยโรแมนติกนะฮะแต่ว่ายังเหลือสีแดงสีชมพูแล้วก็สีฟ้าด้วย
ใช่แล้วนะคะ ใครที่ชอบสีแดงนะเหมาะเลยกับสาวเซ็กซี่เย้ายวนค่ะพี่รอนชอบไหมคะ
นะ ไหนใครเป็นสาวเซ็กซี่ครับชอบสีแดงมีไหม
สาวเซ็กซี่ไหมเอ่ย
มีไหม
เซ็กซี่ไหมเอ่ยสีแดงโอ้โหโอ้โหคุณแม่เซ็กซี่
สีแดงนะ สีแดงยกทุกสีเลยนะครับ
ยกทุกสี นะคะ
ครับ
และนอกจากสีแดงแล้วที่บอกว่าเป็นสาวเย้ายวนใจกลิ่นเย้ายวนใจแล้วนะต้องบอกว่าสีชมพูของเราค่ะ
ครับผม สีชมพูนี่
เหมาะมากสำหรับ
ผมให้ผมเดาสีชมพูเนี่ยดูแบบแบ๊วดูแบ๊วแบ๊วหวานหวานนะแสดงว่าต้องเป็นคนที่แบบน่ารักน่ารักใช่ไหมครับ
น่ารักแต่ว่ามีความเลิศเชิดหรูอยู่ในตัวด้วยนี่
ใช่ไหม มีความหรูอยู่ด้วยนะครับ
นะคะกับสีชมพูของเรากลิ่น Pink Elegant นั่นเองนี่ก็หอมเหมือนกันนะ
หอมเหมือนกันครับ
ชอบมากนะกลิ่นนี้และสีสุดท้ายของเราสีฟ้าที่เราจะแนะนำวันนี้
ครับ
เดาหน่อยสิคะ
สีฟ้าใช่ไหมครับผมนึกถึงความสดใส
ใช่เลยสีฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าสดชื่นสดใสจริงๆนะกับกลิ่นนะคะ
ครับ
Blue Face ของเรานั่นเองนะคะนี่นะคะ
นะฮะก็เขาเรียกว่าเลือกกันได้ครับสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองมีบุคลิกมีลักษณะยังไงเนี่ยแต่ละสีแต่ละกลิ่นก็บ่งบอกความเป็นตัวเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะพี่รอนโปรโมชั่นของเรานะคะ1แพ็คนะกับน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ลองกันดู ครับยังไงครับผมวันนี้
Fresh and Soft ของเรา1แพ็คค่ะ
ครับผม
มีถึง3ถุงนะใน1แพ็ค
หนึ่งแพ็คมี 3 ถุง
ราคาเพียงเท่าไหร่พี่รอนหน่อยพี่รอนลองทายสิสำหรับน้ำยาปรับผ้านุ่มที่จะมาใช้ซักผ้าของเราเนี่ย
3ถ้าเกิดแพ็คหนึ่งมี3ถุงใช่ไหมครับ
ใช่
ประมาณสัก60 บาทได้ไหม
โอ้โหแพงไปค่ะพี่รอนแพงไป
แพงไปครับ แสดงว่าโปรโมชั่นสุดๆนะ
โปรโมชั่นของเรานะคะ1แพ็คมี3ถุงเพียงแค่
ครับ
31 บาทเท่านั้นค่ะโอ้โห
นะฮะ
ถุงนึงนี่ประมาณ10 บาทเองพี่รอน
ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆนะครับผ่มนะเพราะว่าเขาเรียกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเขาเรียกว่า
ใช นะคะ
เราต้องใช้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นได้มีการจัดโปรโมชั่นขึ้นนะฮะ
ใช่แล้วนะคะแล้ววันนี้
มาซื้อกันเลยครับผมนะ แพ็คหนึ่ง
เอาใจเลยอยากเป็นหนุ่มโรแมนติกอยากหอมแบบพี่รอนนะต้องใช้
ครับ
Fresh and Soft นะคะนี่
Fresh and Soft นะฮะอย่าลืมนะครับเลือก
นะ Fresh and Soft เลย
ตามกลิ่นแล้วก็เขาเรียกว่าบุคลิกที่ตัวเองชอบเลยนะฮะทั้งสี่สีเลยนี่ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็วันนี้นะคะแฟนคลับของเรานี่มาจองคิวถ่ายรูปกันเต็มเลยใครที่ซื้อสินค้าของเราครบ300
ครับ
บาทนะจะมีสิทธิ์ในการถ่ายรูปกับพี่รอด้วย
ครับผม ถูกต้องเลยนะครับผม 300 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมามีโอกาสเขาเรียกว่าถ่ายรูปด้วยกัน
นี่ ใช่นะคะแล้วก็เอาล่ะวันนี้พี่รอนมาถึงที่นี่แล้วนะคะคุณแม่แม่คุณน้องๆคุณหนูแฟนคลับทั้งหลายรอดูกันอยู่แล้วก็ที่สำคัญเลยเราอยากได้นะคะสาวสี่ท่าน
นะ ครับ
สาวสี่ท่านขึ้นมาร่วมสนุกกับเรา
วันนี้นะครับ มาถึงที่จังหวัดอุบลราชธานีทั้งทีหนึ่งนะแน่นอนว่าเดี๋ยวมีมินิคอนเสิร์ตแต่ว่าก่อนจะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวขอตัวแทนนะครับสี่สาวขึ้นมาบนเวทีนะ
สี่สาวค่ะขอสี่ท่านเท่านั้นนะคะเชิญเลย
มาร่วมกิจกรรมกันนะ
สี่ท่านเท่านั้น
สี่ท่านเท่านั้นนะครับ
มีไหมเอ่ย
มีไหมครับสี่คนนะ
สี่ท่านเท่านั้นนะคะ
มาร่วมเล่นเกมกันข้างบนนะ
สี่สาว ที่คิดว่าตัวเองนะคะมีลีลาเด็ดมาเลยค่ะ
มาเลยครับ
มาเลยค่ะ